จากการที่โซเชียลกัมพูชาครับมีการมาปั่นมาอ้างกันว่าวัดพระพุทธบาทสระบุรีเป็นพระราชวังที่เมืองอุดงมีชัย ซึ่งมีการทำให้เหล่าโซเชียลไทยครับต่างก็งงกันว่าเอาอีกแล้วเหรอจะมาปั่นมั่วๆแบบนี้ไม่ได้ เพราะวัดนี้มีทั้งประวัติมีทั้งตำนานของสถานที่นี้ตั้งแต่สมัยอยุธยามาอย่างยาวนาน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับรัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยปรากฏว่ามีพระภิกษุชาวไทยคณะหนึ่งเดินทางไปยังลังกาทวีป โดยความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสักการะบูชาพระพุทธบาทณเขาสุมนกูฏ การไปคราวนั้นครับเป็นเวลาที่พระสงฆ์ชาวลังกาทวีปเนี่ยกำลังสำรวจตรวจสอบประวัติและที่ตั้งของรอยพระพุทธบาททั้งหมดตามที่ปรากฏอยู่ในตำนานว่ามีทั้งหมดห้าแห่งภายหลังก็สืบความได้ว่าภูเขาที่ชื่อสุวรรณบรรพตที่ตั้งอยู่ในสยามประเทศเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทอยู่จึงได้นำความดังกล่าวสอบถามพระภิกษุสงฆ์ไทย เมื่อพระภิกษุสงฆ์คณะนั้นได้รับคำบอกเล่าและกลับมาสู่กรุงศรีอยุธยาจึงนำความขึ้นถวายสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์จึงโปรดเกล้าสั่งบรรดาหัวเมืองทั้งปวงให้เที่ยวตรวจตราค้นภูเขาต่างๆว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ณที่แห่งใด ปรากฏว่าก็เจออยู่ที่สุวรรณบรรพตสระบุรีครับเพราะมีการค้นพบรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นรอยที่ประทับไว้บนแผ่นดินเหนือไหล่เขาสุวรรณบรรพต รอยพระบาทกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้วยาว หกสิบ นิ้วและลึก สิบเอ็ด นิ้ว สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงเห็นว่าเป็นรอยพระบาทตามลักษณะร้อยแปดประการจึงโปรดเกล้าให้สร้างวัดและมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทเอาไว้ ต่อมาได้มีการสร้างต่อเติมกันอีกหลายสมัยครับปัจจุบันลักษณะของมณฑปที่ปรากฏเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอดรูปปราสาทเจ็ดชั้น มุงกระเบื้องเคลือบสีเขียว มีซุ้มบันแถลงประดับอยู่ทุกชั้น มีเสาย่อมุมไม้สิบสอง ปิดทองประดับกระจกโดยรอบฝาผนัง บานประตูพระมณฑปเป็นงานศิลปกรรมประดับมุกชั้นเยี่ยมของเมืองไทย พื้นภายในปูด้วยเสื่อเงินสารทางขึ้นพระมณฑปเป็นบันไดนาคสามสายหมายถึงบันไดเงินบันไดทองและบันไดแก้วหัวนาคห้าเศียรที่เชิงบันไดหล่อด้วยทองสำริดบริเวณรอบพระมณฑปมีระฆังแขวนเรียงราย ส่วนพระอุโบสถและพระวิหารต่างๆที่อยู่รายรอบนั้นล้วนสร้างตามแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พอมีข่าวแบบนี้ออกมาครับพี่น้องชาวไทยเขาก็ไม่ได้โมโหกันหรอกครับเพราะเขาก็คงจะเบื่อเบื่อเอื่อมๆกันแล้ว ก็ต่างคอมเมนต์กันแบบนี้ครับ เมนต์ที่หนึ่งเขาก็บอกว่าตลอดอะข้างบ้านเดินไปเห็นอะไรสวยๆก็แปะธงเป็นของตัวเองหมด เมนต์ที่สองครับจมปลักอยู่กับอดีตที่จินตนาการขึ้นมาเอง เพื่อลืมปัจจุบันอันแสนเจ็บปวด คอมเมนต์ที่สามครับเมื่อการศึกษาประวัติศาสตร์เริ่มรื้อฟื้นช่วงเริ่มมีอินเทอร์เน็ตคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้ปูมหลังชาติตัวเองก็จะประมาณนี้น่าสงสารพวกเขานะ คอมเมนต์ที่สี่ครับในฐานะคนพระพุทธบาทฉันโมโหมากนะแต่ก็สมเพชในความพยายามของพวกหล่อนด้วย คอมเมนต์ที่ห้าครับอันนี้ฟังดูแล้วไม่เกี่ยวแต่น่าสนใจครับเขาบอกว่าเคยฟังจากอาจารย์ที่สอนประวัติศาสตร์ท่านบอกว่าเมืองอุดงมีชัยเป็นคำที่เรียกกันเพี้ยนมาจากอู่ทองซึ่งตอนนั้นราชวงศ์อู่ทองชนะศึกในขณะนั้นจึงตั้งชื่อเมืองว่าอู่ทองมีชัยและออกเพี้ยนจึงเรียกว่าอุดงมีชัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ที่เราเลือกมานะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลย และนอกจากนี้ครับในวันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหรือก็คือประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับของทุกปีจะจัดประเพณีตักบาตรดอกไม้โดยในช่วงเช้าครับมีการทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสุกที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารและในช่วงบ่ายเป็นการตักบาตรดอกไม้ซึ่งดอกไม้ที่นิยมใช้ในการตักบาตรก็คือดอกเข้าพรรษา โดยมีความเชื่อและวิธีการบูชาตามคติคนโบราณกล่าวไว้ว่า หากได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทนี้ครบถึงเจ็ดครั้งจะได้ไปเกิดในสวงสวรรค์แม้แต่ในชาติภพนี้อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตมีความสำเร็จสมหวังในทุกประการ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ